ลูกขึ้นมาจะจ่อได้ไหม มีหมู่เกล้านะครับเชิงอยู่มาถึงเพชรเปรียบุญนะครับ ลูกนี้ทุ่มออกมาเห็นท่าไม่ดีสกัดออกไปเลยโอ้โหลูกนี้ไปไกลเว้ย ต้องโอ้โห จะไหวไหมลูกโอ้โห น้องท้องผมว่ายี่สิบไม่ไหวแล้วอย่างนี้ สารเด็กครับ ลูกนี้กระทุกกระชักเขาไม่ไม่ได้นะครับลูก เปล่าสักกรอนนะครับ ลูกนี้เป็นลูก ขีดนอกเขตโทษนะครับ ลูกนี้จะทำได้พอเราแฮตทริกนะครับสำหรับหมู่เกล้า ตอนนี้กัปตันทีมสั่งแล้วนะครับว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนจุดไหน เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูกันที่ว่าหมู่ที่เก้าจะใช้ลูกสูตรเดิมหรือเปล่านะครับ ให้สัญญาณนกหวีดลูกนี้โอ้โห ไม่เข้าแล้วครับลูกออกมาแหม โอ้โห ลูกสูตรจริงๆนะครับแต่สูตรสั้นไปนิดนึง ถ้าสูตรยาวๆกว่านี้ไม่แน่ ครับลูกนี้หมูวันน้ำเริ่มต้นเล่นกันใหม่นะครับไม่โดนรอท้อใจ ลูกนี้ไหลไป หมู่ที่สองสกัดออกไปแล้วนะครับ ใจเย็นลูกใจเย็นเราไม่อยู่เราอยู่นอกสังกัดเขาไม่ต้องไปนะครับ ครับลูกนี้ผมมองไม่เห็นนะไม่ใช่หายไปนะครับผู้บรรยาย บางทีมันบังนะครับมองไม่เห็น ไล่ออกมาเทศผู้ใหญ่หมู่เก้าไปยืนบัง ยืนบังโฆษกนะ ลูกนี้ทุ่มยาวมาชแนลด้านตรงกลางไม่ผ่านแล้วก็ออกไป นกกระจอกกำลังลงสนาม ไม่เป็นไรนะครับลูกนี้โด่งยาวเลยมาถึงผู้รักษาประตูหมู่ที่เก้า แพลกอกนะครับโชว์เลยส่งให้หมูมะน้ำนะครับกองหลังประการด่านสุดท้ายนะครับ ถือว่าแน่นเปี้ยแน่นเปี้ยนะครับ ลูกนี้ลำเลียงลูกขึ้นมาใหม่นะครับจอบคอมาไม่ผ่านนะครับหมู่สองสกัด ออกมานะครับหมู่เก้าจะได้ทุ่มบอลนะครับทุ่มไปง่ายๆนะครับ ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ ยังได้ทุ่มนะครับหมู่ที่สองนะครับ ไม่ทุ่มนะครับให้เพื่อนทุ่ม จากลูกนี้ทุ่มยาวมา ปล่อยออกไปเลยนะครับหมูมะน้ำนะครับ ให้ผู้รักษาประตูเป็นฝ่ายผู้เล่นนะครับเล่นเลย ลูกนี้อ้อยออกมาให้เบอร์แปดนะครับของหมู่ที่เก้า เขาออกมาได้ไหมยังคงเครื่องกันอยู่นะครับแปดหมู่สองตั้งสกัดออกด้านข้าง เขียดแล้วอบตไก่ยิงกอดอกแล้ว สงสัยจะแน่นอก ลูกนี้ลงเล่นกันใหม่นะครับหมู่ที่เก้า ลูกนี้ก็ชาลากถูใบเพชรเปียบุญ จุดยาว หมดเวลาการแข่งขันนะครับครึ่งเวลาหลังผลปรากฏว่าหมู่ที่สองนะครับกำชัยชนะไป สองประตูต่อหนึ่ง